ตั้งแต่ที่ผ่านมาโตโยต้าถือเป็นแบรนด์ที่มีจุดยืนชัดเจนในการพัฒนาที่ตอบโจทย์การใช้งานจริง โดยเฉพาะกลุ่มรถ MPV มินิวานและมินิบัสที่ได้รับความนิยมทั่วโลกไม่ว่าจะเป็น Hiace Granvia Alphard หรือ Vellfire รุ่นต่างๆ ล้วนสร้างความเชื่อมั่นทั้งในด้านความทนทาน การใช้งานที่สะดวกสบายและความปลอดภัยระดับโลก และในปี 2025 นี้โตโยต้าได้ยกระดับแนวคิดใหม่ให้รถมินิบัสไม่ใช่แค่รถยนต์ใช้งานทั่วไป แต่คือการผสมผสานเทคโนโลยี ความสบายดีไซน์สมัยใหม่และระบบช่วยเหลืออัจฉริยะเพื่อให้เหมาะกับอนาคตของการเดินทาง ดีไซน์ภายนอกของ Toyota Minibuses 2025 ถูกพัฒนาขึ้นใหม่ด้วยแนวคิด Modern Transport มาพร้อมเส้นสายชัดเจนโครงสร้างทรงกล่องที่คำนึงถึงพื้นที่ใช้สอยสูงสุด แต่ยังแฝงความหรูหราด้วยกระจังหน้าใหม่ขนาดใหญ่ ไฟหน้าแบบเลดทั้งชุดและ Daytime Running Light ที่โดดเด่นทำให้ดูทันสมัยมากขึ้น บานกระจกขนาดใหญ่ช่วยให้ภายในรถโปร่งโล่งและมองเห็นได้ชัดเจน ส่วนประตูบานสไลด์ไฟฟ้าทำให้ผู้โดยสารเข้าออกสะดวกโดยเฉพาะคนสูงอายุ เด็กหรือผู้ที่ต้องใช้อุปกรณ์ช่วยการเดิน ขนาดของตัวรถถูกปรับให้สมดุลระหว่างความคล่องตัวและพื้นที่ภายใน โดยสามารถเลือกได้หลายรูปแบบทั้งแบบผู้โดยสารแบบครอบครัว แบบ VIP และแบบเพื่อการพาณิชย์โตโยต้าเตรียมแพลตฟอร์มให้สามารถใช้งานตั้งแต่ 7 ที่นั่ง 11 ที่นั่งไปจนถึง 18 ที่นั่งตามความต้องการของตลาด ภายในห้องโดยสารเป็นอีกหนึ่งจุดที่โตโยต้าให้ความสำคัญรถมาพร้อมเบาะแบบใหม่ที่นั่งสบายขึ้น มีระบบปรับอากาศแยกโซนช่อง USB ทุกตำแหน่งที่วางแก้วจำนวนมากระบบไฟ Ambient Light และหน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay Android Auto และฟังก์ชันสั่งงานด้วยเสียง สำหรับรุ่น VIP จะมีเบาะกัปตันซีทรองรับระบบปรับไฟฟ้าเต็มรูปแบบ พร้อมที่วางเท้าระบบนวดและจอ Entertainment ส่วนตัวทำให้การเดินทางไกลไม่ใช่เรื่องเหนื่อยอีกต่อไป ทางด้านขุมพลัง Toyota Minibuses 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์ที่ถูกพัฒนาใหม่ให้ประหยัดน้ำมันกว่าเดิม ลดมลพิษและรองรับการใช้งานหนักตัวเลือกของระบบขับเคลื่อนประกอบด้วยเครื่องยนต์เบนซินไฮบริดและดีเซลเทอร์โบรุ่นใหม่รวมถึงเวอร์ชัน BEV ระบบไฟฟ้าเต็มรูปแบบที่เหมาะสำหรับใช้ในเมือง ระบบช่วงล่างปรับปรุงใหม่ให้ซับแรงสั่นสะเทือนดีขึ้น และเพิ่มความนุ่มนวลในการโดยสาร แม้จะอยู่บนถนนขรุขระก็ยังคงความสบาย ด้านความปลอดภัยโตโยต้าจัดเต็มด้วยระบบ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดที่ประกอบไปด้วยระบบแจ้งเตือนการชน ระบบช่วยประคองพวงมาลัย ระบบตรวจจับคนเดินถนน ระบบควบคุมความเร็วคงที่แบบอัจฉริยะ กล้องรอบคัน ระบบช่วยจอดอัตโนมัติ และเซ็นเซอร์เพิ่มขึ้นรอบตัวรถ การตอบรับจากผู้ที่ได้ทดลองใช้งานรุ่นต้นแบบส่วนใหญ่ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ารถรุ่นใหม่นี้ให้ความรู้สึกเหมือนกำลังนั่งรถระดับลิมูซีนผสมกับรถครอบครัวหรือชัตเทิลบัส และยังมีความเป็นรถเพื่อการใช้งานที่สมบุกสมบันตามแบบฉบับของโตโยต้า โตโยต้าวางหมากเพื่อให้รุ่นนี้เตรียมเข้าสู่อนาคตที่ระบบขนส่งส่วนบุคคลและระบบเดินทางเชิงพาณิชย์ต้องการ